สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะเฟี้ยวฟ้าวเกมเมอร์ ต่อเอ้ยกลับมาต่อจาก EP ที่ 24 นะ อันนี้คือ EP ที่ 25 ลงเหมืองมาเจอไมชาร์ป หมู่บ้าน ABC แล้วก็หลาย ๆ อย่างนะครับ ผมแค่มาต้องการมาหาโค แต่โคหายากมาก อ๋อ เราเจอเหล็ก เจอเหล็กในนั้นนะครับ ย้อนกลับไปดูใน EP นั้นก็จะเจอ ขอสิ่งเดียวก็คือโคแล้วก็เหล็ก คือแบบไม่มีเหล็ก ไม่มีโค ตัน ตันแน่นอน ตัน ตันนะ ทางกลับบ้านคือต้องขุดดิ่งขึ้นไปแน่นอน เจอไฟตันเอ้ย ว่าแล้ว ว่าแล้วต้องมี แต่ไม่รู้ว่ามีอะไร โคยังไม่เจอเลย ทางนี้ค่อยมา เราไปทางอื่นก่อน เราจะไปหาโคกัน อ๋อ เจอแล้ว เจอโคสักที เจอโคอีกแล้ว โอ้โห เยอะจริงๆ ดีแล้ว แบตละ46นะครับ ต่อไปก็อีกคลิปหนึ่ง คลิปนั้นก็คือ ขอให้ครบ64 ต่อไป เรา ไม่ใช่นะผม อันนี้อีกแล้วเหรอ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวขุดโคไปไม่กี่อัน ก็จะ ทำต่อ ถ้าตันขนาดนี้ไม่เอาก็ได้ เราจะขุด สีขาว สีแดงกับ สีขาวอันนี้นับ เพื่อไปตกแต่ง ในที่เก็บของ แต่มันก็ไม่พออยู่แล้ว อ๋อ นี่ไง เต็มเลย เต็มเตย เต็มเตย โอ้โห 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 เยอะเยอะปานนี้ นี่ขอสองชุดละกัน สองชุด สองชุด แล้วก็เจอแต่ไอ้เนี่ยเกลียดมาก ถ้าเงียบไปก็ขออภัยนะครับ ถ้าเงียบไปก็ขออภัย พอดีลืมว่าอัดคลิปอยู่ <laughs> บางทีก็ลืมได้ ไม่ใช่ว่าไม่ลืมได้นะครับ สองชุด สอง ไอ้ที่ครบไปแล้ว ขอลง ขุดนี้อีกชุดหนึ่งก็พอ ไม่พอก็คือขุดหิน หลังจากนั้นเราก็จะขุดดิ่งขึ้นนะ ขุดดิ่งขึ้น 40แล้ว
โอ้ ทำไมเปิดแอร์จังเลยนะฮะ
เนี่ย
โอ้ เรามาลองเปิด
โอเคนะครับ กลับมาพบกันต่อเมื่อกี้นี้ไป ทำธุระมานี่นี่หน่อยหน่อย นี่นี่หน่อยหน่อย นี่หน่อยหน่อย เดี๋ยวถ้าได้ หินสีแดงครบอีกชุดหนึ่งผมก็จะขึ้นไปตกแต่งที่เก็บของนะครับ ที่เก็บของแล้ว ตอนนี้กำลังทยอยขุดนะครับ โอ้ย ไม่รู้นะทำไมช่วงนี้เงียบเงียบ คือแบบไม่มีอะไรพูดเลยเงียบ ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนี้หรอก ตอนแรกก็พูดบ้างไม่พูดบ้าง อีกทีเดียวจะครบแล้ว แต่หินสีแดงก็หมดลงซะก่อน อ๋อนี่ไง แค่อันเดียวไม่เอาก็ได้56เอง งั้น ไปหาต่อ ต่อหน้าต่อตา ไม่เห็นอีก 61 62 63 64เราไปหาตรงที่ไม่มีโชเวลนะ ไปหาตรงที่ไม่มีโชเวล แบตจะหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ ไม่รู้นะว่าจะอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งไปได้หรือเปล่า งั้นเดี๋ยวตัดไปอีกตอนที่ถึงแล้วนะครับ โอเคครับ ถึงข้างบนแล้วนะครับ ผมเพิ่งรู้นะว่าหมูชอบกินโปเตโต้ เนี่ยผมให้มันกินไปแล้วนะครับ เราหาทางกลับบ้านเถอะครับ หาทางกลับบ้านเราไปตกแต่งนิดๆหน่อยๆ เวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับ งั้นเราเดินกลับทางนี้ เดี๋ยว เราขอ เฮ้ย ผมขอขุดอันนี้หน่อย แค่อย่างเดียว ของเต็ม อะไรออกดี อะไรออกดี โต๊ะหนังสือก็ได้ ไม่จำเป็นหรอก ที่บ้านก็มีอยู่ โอเคครับ เรากลับ ไปถึงที่บ้านค่อย เอาครับ มาถึงบ้านแล้ว สงสัยคงจะได้อีกแค่คลิปนี้คลิปสุดท้าย เพราะแบตจะหมดแล้วนะครับ แบตจะหมดแล้ว เก็บของที่ไม่จำเป็นลงไว้ก่อน เหล็ก ไม้โค นี่ไม้กระจกเก็บไปก่อน อันนี้เก็บไปก่อน เดี๋ยวค่อยรวมกัน เอ้ย เดี๋ยวค่อยแยกกัน ไม่ใช่ พูดผิด โอเคนะครับ เรามาตกแต่งกระจกนี้ก่อน งั้นเดี๋ยวตอนทำเสร็จเดี๋ยวกลับ เอาละครับ หลังจากที่ตกแต่ง เอ้ย ไม่ใช่ตกแต่ง สร้างเสร็จนะครับ นี่ครับ เป็นภาพพื้นแบบนี้นะครับ แต่บันไดนี่คือยังไม่ได้ตกแต่ง โอ้ มืดละ งั้น นอนก่อนนะครับ โอเค โอเคนะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอลาตัวไป เอ้ย ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ EP นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย เนาะ